อ่ะ อะไร เขาว่าพุทธศาสนาเสื่อม มันบ่ได้เสื่อมเด้ หนทางของผู้รู้นี่ หนทางมรรคมีองค์แปดก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ผู้รู้ก็คือรู้อริยสัจสี่ รู้เหตุและปัจจัยทั้งหลายของหมู่สัตว์เวียนว่ายตายเกิดเพราะตัณหาและอุปาทาน นี่เรียกว่าพุทธศาสนา หนทางของผู้รู้ บุคคลใดก็ช่าง ที่เดินตามทางนั้น เดินตามทางที่เพิ่นบอกไว้แล้ว แสดงไว้แล้ว สอนไว้แล้ว ตรัสไว้ดีแล้วนั่นแหละ บุคคลผู้นั้นก็เข้าถึงผู้รู้นั่นเอง จึงเรียกว่าพุทธศาสนา ทางนี้เป็นของกลาง ทางนี้บ่ได้ฝากไว้กับไผ หนทางแห่งผู้รู้นี่ หรือพุทธศาสนานี่ ไม่ได้ฝากไว้กับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง แต่ว่าทรงตรัสไว้ดีแล้ว บัญญัติไว้ดีแล้ว บ่ได้เกี่ยวกับบุคคลที่จะศรัทธาหรือไม่ศรัทธา บ่ได้เกี่ยวกัน คำว่าศรัทธาของคน มันเป็นแค่คำแสลง คำเสียดสี คำทิ่มแทง คำที่พูดแล้วทำให้เกิดความเสื่อมเสีย บัดนี้เฮามาคิดเบิ่ง พวกเฮาปฏิบัติกันเองอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ไผสิศรัทธาหรือบ่ศรัทธาก็ช่าง ถ้าเขาศรัทธาเฮา เฮาได้รับนิพพานบ่ เฮาถึงนิพพานแล้วบ่ เขาศรัทธาเฮา เฮาถึงผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานแล้วบ่ เฮารู้แจ้งอริยสัจทั้งเบิดแล้วบ่ เฮาตัดวงจรแห่งการเกิดปฏิจจสมุปบาทได้แล้วบ่ ถ้าเขาศรัทธาก็ดี เหมือนกันกลับกัน กับถ้าเขาบ่ศรัทธา เฮาสิจมดิ่งลงไปในนรกเลยบ่ เฮาสิเสื่อมออกจากหนทางนี้เลยบ่ และบ่ได้เกี่ยวกันกับว่าไผสิศรัทธาหรือบ่ศรัทธา คนที่เว้าเพื่อให้เกิดความเสื่อมเสียหรือด้อยค่า ก็คือเขาด้อยค่าตัวเองนะ เฮาสังเกตเบิ่งเด้อ สื่อต่างๆ ในที่เอาเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนามาเล่น ฉิบหายเบิดเด้ ฟังดี ฟังดีๆ แล้วก็ให้สังเกตเรียบเรียงเบิ่งเด้อ หนัง ภาพยนตร์ที่เขาเอานำไปแสดง ล้อเลียนภิกษุสงฆ์ เฮ็ดให้เกิดเป็นความตลกขบขัน ผู้สร้างหนังรวมทั้งผู้แสดง เสื่อมฉิบหาย บั้นปลายชีวิตตกอับเบิด สังเกตดีๆ หนังที่เขาไปแสดงตลกขบขันเฮฮา เฮ็ดให้เกิดความหวาดเสียวตื่นกลัว บ่ได้เป็นไปเพื่อความเผยแพร่หนทางแห่งอริยมรรคอริยสัจ ฟังให้ดี อริยมรรค หนทางของพระอริยเจ้า ผู้สิตัดขาดออกจากโลก ผู้บ่เบียดเบียน อริยสัจ หนทางของผู้รู้ความจริงสี่ประการ ทุกข์สมุทัยนิโรธ และดับทุกข์ได้ คือมรรคนั่นเอง จั่งซี้ หนังเรื่องใดก็ช่าง เอาไปแสดง แล้วก็นักแสดงที่ตลกมั่ง ที่เฮ็ดให้เสื่อมเสียมั่ง แล้วก็เป็นไปในทางที่ด้อยค่า หรือเป็นเหตุแห่งความเสื่อมมั่ง ทั้งนักแสดง ทั้งเจ้าของหนัง ฉิบหายเด้ เจ็บไข้ได้ป่วย และก็สุดท้าย กิจการล้มเหลว ชีวิตล้มเหลว ป่วยเป็นโรคอย่างหนัก เป็นโรคร้ายแรง พวกเฮาสังเกตดีๆ เด้อ ตลกที่เอาไปเล่นตามเวที นั่นคือมันเป็นสื่อแม่นบ่ล่ะ สื่อที่เฮ็ดให้คนนิยม พวกเจ้าเบิ่งโลด ตลกก็เลย ตกอับเบิด สุดท้ายนี่ตกอับเบิด ล้อเลียนแบบเสียงของภิกษุสงฆ์ผู้แสดงธรรม ล้อเลียนท่าทางกิริยาต่างๆ เอาไปเฮ็ดเป็นคำอันใดอันหนึ่งที่เฮ็ดให้เกิดคนนิยมชมชอบตัวเอง สุดท้ายแล้วชีวิตบั้นปลาย เสื่อมเสียจากลาภสักการะ เสื่อมเสียจากยศถาบรรดาศักดิ์ เสื่อมเสีย แล้วก็มีทุกข์มากและเป็นโรคมาก ลงท้ายเหมือนกันเบิดเด้ ฉิบหายเบิด เงินที่หามาได้จากการขาย การขาย สื่อการแสดงในเอาพระไปล้อเลียน เป็นหนี้เป็นสิน เงินหามาได้ฉิบหาย ทำธุรกิจใดๆก็เป็นหนี้เป็นสิน สังเกตเบิ่งโลดนา ทั้งเบิดนั่นแหละ บ่ว่าจะเป็นผู้สร้าง ผู้แต่งเรื่องหนัง นักแสดง ฉากประกอบ รวมเบิดแล้วสุดท้ายตกอับ พวกเฮาเบิ่งดีๆโลด ดารานักร้องนักแสดง บัดสุดท้ายชีวิตบั้นปลายแล้วเป็นโรคอย่างหนัก แล้วก็เป็นผู้โดดเดี่ยว มีความทุกข์ระทมในใจ นั่นแหละคือความบ่รู้ของเขานะ สื่อในการแสดงออกทางสื่อโทรทัศน์ วิทยุ สื่อเฟซบุ๊กซุมื้อนี้ สื่อยูทูบ ที่เป็นไปในทางที่ล้อเลียนเสียดแทง ด้อยค่า ตลกขบขัน หรือทำไปด้วยความไม่รู้เพราะเพียงแค่ขายข่าว อย่างว่าถ้าขายข่าวนี่คือ ข่าวดีขายไม่ได้ ข่าวร้ายนั่นขายดี เขาคิดว่ามันเฮ็ดให้เขาได้กำไรจากการตีข่าวร้ายๆ ตีข่าวเสียๆ มันขายดี มีคนเบิ่งหลาย มีคนนิยมหลาย แต่สุดท้ายของบุคคลผู้เช่นนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน ตอนนี้เขายังหนุ่มยังไฟแรงอยู่ เดี๋ยวเถอะ 60 ขึ้น เริ่มระบาดนี่ ลงทุนนั่นลงทุนนี่ ชิบหายเบิดนะ สุดท้ายก็เป็นโรคอย่างหนัก เป็นไปตามพุทธเจ้าเว้าเบิดนั่นแหละของพวกนี้นะ และพวกเฮาจั่งว่า <coughs> ที่เขาเว้าว่าพุทธศาสนาเสื่อม พุทธศาสนานี่บ่แม่นของไผ บ่มีไผเป็นเจ้าของ พุทธะผู้รู้ คือมีพุทธเจ้าเป็นต้น แล้วก็บ่มีผู้ใดสร้าง มันเป็นของมันอยู่แบบนั้น เป็นความจริงอยู่แบบนั้น คืออริยสัจสี่ก็มีมาก่อนพระพุทธเจ้าเฮาสินำสิ่งเหล่านั้นมาตรัส แต่ว่าบ่ทันมีไผค้นพบค้นพ้อ พระพุทธเจ้าเพิ่นเป็นผู้ค้นพบค้นพ้อหลักแห่งความจริงอันประเสริฐ เพิ่นเลยนำเอาสิ่งที่ค้นพบค้นพ้อล่ะ มาแสดงให้ทุกๆคน เมื่อไผก็ช่าง ชนชาติศาสนาใดก็ช่าง บุคคลใดก็ช่าง นำเข้าไปปฏิบัติในจิตในใจเจ้าของได้แล้ว กายวาจาจิตร่วมกันไปในทางแห่งการรู้อริยสัจแล้ว ผู้นั้นก็พ้นไปได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นของกลางๆของมันอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าก็บ่ได้เป็นเจ้าของ บ่ได้เป็นเจ้าของสวรรค์นรกบ่ได้สร้างสวรรค์นรก บ่ได้สร้างพรหมโลกบ่ได้สร้าง ต่างๆนานาบ่ได้สร้างนิพพานมันมีของมันอยู่แบบนั้น เพิ่นเป็นผู้ค้นพบค้นพ้อแล้ว ก็เลยเขียนแผนที่เอาไว้ให้พวกเฮาเดินตามนี้นะ เดินตามนี้ทำตามนี้คิดตามนี้แต่พวกเธอทั้งหลายก็จะ สิเข้าสู่แห่งความสุญญตาเอง นิพพานเอง ธรรมธาตุเองเดินตามนี้เนี่ย เพิ่นเป็นแต่เพียงผู้บอกไว้เพราะว่าเพิ่นเดินถึงแล้ว และจึงบอกว่าพุทธศาสนาบ่ได้เป็นของผู้ใดผู้หนึ่ง ธรรมะคือความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐสูงสุดแล้วพุทธเจ้าเป็นผู้พบผู้พ้อเลยตั้งชื่อว่าพุทธศาสนาหนทางนี้เป็นหนทางเดินของผู้รู้ ผู้ใดเข้าไปรู้แล้วรู้หยังรู้ธรรมธรรมหยัง รู้ความจริง สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายแต่เกิดเพราะตัณหาและอุปทานเพราะความไม่รู้ จึงมี บทคำว่าปฏิจจสมุปบาทนั่นเองว่าอวิชชาเป็นปัจจัยบังเกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณ เนี่ยถ้าเฮารู้ทันตรงนี้แล้ว ดับอวิชชาโดยการรู้เท่าทันความคิด นี่หยุดแบบนี้ก็สิเข้าถึงนิพพานเองนะ หยุดคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีมีเป็นอสังขตธรรม หยุดคิด ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามากระทบกระทั่ง เพราะถ้าเฮาหยุดบ่ได้เฮาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดนี่ เรียกว่าเป็นไปตามสมุปปานธรรม สัตว์ทั้งหลายเดินแบบนี้ มีความคิด อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ตัณหาอุปทานไหลไปเรื่อยจนฮอดชาติชรามรณะไปเรื่อยสัตว์ทั้งหลายหยุดคิด อวิชชายตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโธอ๋อนี่ รู้เท่าทันความคิดตรงนี้แล้วหยุดตรงนี้เอง วิธีหยุดเพิ่นก็เป็นผู้ค้นพบค้นพ้ออานาปานสติที่เพิ่นรับรอง พุทธเจ้ารับรองอานาปานสติเป็นที่หนึ่ง บ่มีหลักใดที่ เลิศ หรือว่าเป็นทางตรงเป็นทางเอก เป็นเอสะมะโควิสุทธิยาเป็นเอกะมะโควิสุทธิยาอีก ทางหนนี้เป็นทางเดียวทางหนนี้เป็นทางอันเอก ซึ่งบุคคลทั้งหลายเมื่อกระทำได้แล้วย่อมเข้าถึงความบริสุทธิ์ได้ และเอกะและเอสะมะโควิสุทธิยา คืออานาปานสตินี่เอง เนี่ย เพิ่นก็บ่ได้เป็นเจ้าของลมหายใจไผเด้ เพิ่นบ่ได้เป็นเจ้าของนรกสวรรค์เพิ่นบ่ได้สร้างเพิ่นบ่ได้ดลบันดาลแต่เพิ่นแค่ว่าค้นพบสิ่งที่มีอยู่แล้ว สังว่า คำว่า บ่ศรัทธาดอกพระองค์นั้นพระองค์นี้ เอา แล้วบุคคลที่เป็นภิกษุองค์นั้น พระองค์นั้น ศัพท์โลกเขาว่าพระ แต่ว่าเฮาสิเว้าโดยสมมุติ เฮาบ่แตะต้องเด็ดขาดคำว่าพระนี่ บ่แตะต้อง โสดาสกิทาคาขึ้นไป เฮาสิบ่แตะต้อง แต่ว่าเว้าโดยสมมุติว่าพระ โลกเขาสมมุติว่าพระ เขาจึงเข้าใจ เฮาจะภิกษุสงฆ์ บางทีเฮาก็ว่าพระภิกษุสงฆ์ เขาจึงเข้าใจ นั่นแหละ ศาสนา หรือว่ามรรคผลนิพพาน มันบ่ได้อยู่นำบุคคลที่เพิ่นทำผิด และมันก็บ่ได้อยู่นำบุคคลที่เพิ่นทำถูก ที่คนทั้งหลายไปด้อยค่าพระองค์นั้น พระองค์นี้ก็ว่าไปนะ ภิกษุสงฆ์องค์นั้นปฏิบัติแบบนั้นแบบนั้น บางองค์ก็บ่ได้มีความผิด แต่เขาหาเรื่องใส่ บางองค์ก็ผิด ถ้ามันผิด เพิ่นก็รับกรรมของเพิ่นเอง บ่ได้เกี่ยวกับเฮา เพิ่นบ่ได้แม่นเจ้าของมรรคผล แต่ผู้นั้นผิดแล้ว สิผิดไปตั้ง 200,000 300,000 คนนี่บ่ นั่นแหล้ว ผิดก็เป็นเรื่องของเพิ่น เพราะเขาบ่ได้เข้าใจคำว่าศรัทธาเด้ เขาศรัทธาอีหยัง เขายังบ่ได้รู้ตัวเองซ้ำ เฮานี่ศรัทธาเชื่อปัญญาการตรัสรู้ของพระศาสดาเด้ เฮาศรัทธาในปัญญา ในความจริง รอบรู้ตามความเป็นจริง รอบรู้ในกองสังขาร รอบรู้ในสรรพสิ่งทั้งปวง เฮาศรัทธาในสัพพัญญูเด้ ศรัทธาในสัพพัญญูปัญญาอันเป็นเครื่องตรัสรู้ของพระศาสดาที่นำความจริงออกมาแสดง แล้วก็เห็นตามความเป็นจริงนั้นได้ นี่ต่างหากที่เฮาศรัทธา ศรัทธาตถาคต ศรัทธาความเป็นเช่นนั้น ศรัทธาความจริงที่มันเป็นเช่นนั้น ความจริงที่มีอยู่แล้ว ศรัทธาพระตถาคต ตถาคตก็บ่แม่นโตบุคคลอีกเด้ อุ้ย ผู้ใดสิไปเข้าใจลึกซึ้งปานนี้นะ ตถาคตคือความเป็นเช่นนั้น เฮาศรัทธาตรงนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาแล้วย่อมเป็นเช่นนั้น ไม่เป็นอย่างอื่น ยกตัวอย่างเช่น สัตว์ทั้งหลายเกิดแล้วเนี่ย ที่จะไม่แก่ไม่มี ที่จะไม่เจ็บไม่มี ไม่ป่วยไม่มี ที่จะไม่พลัดพรากจากสิ่งที่รัก หรือสิ่งที่รักพลัดพรากจากไม่มี ที่จะไม่ตายไม่มี นี่ นั่นแหละ ทั้งศรัทธาตัวนี้ ศรัทธาตัวตถาคตนี่ หรือเว้าอีกอย่างหนึ่งว่า ศรัทธาเชื่อพระปัญญา แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นเอง ศรัทธาพระสัพพัญญู รู้ทุกอย่าง เป็นความจริงทุกอย่างพร้อม นี่ นั่นแหละ นี่เป็นหัวใจใหญ่เลย ศรัทธาปัญญาอันเป็นเครื่องตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า นี่หนึ่ง เชื่อกรรม คือการกระทำของตนเองเป็นผู้กำหนดตัวเอง เชื่อผลของกรรม นี่เห็นบ่นี่ เชื่อผลของกรรม ศรัทธาสี่นี่ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สี่อย่าง นี่ต่างหาก พวกท่านทั้งหลายที่กล่าวบอกว่าไม่ศรัทธา บ่ศรัทธาก็สิเป็นหยัง พวกเจ้าของบ่ศรัทธาเจ้าของเองแหม ไม่เชื่อในตัวเอง จักบ่นี่ บ่เชื่อในความจริงโดยธรรมชาติ พวกนั้นเขาบ่แม่นความจริงโดยธรรมชาติ นั่นแหละ พวกใดก็ช่างที่ค่อยๆ เข้ามาด้อยค่า ด้อยค่าว่าผู้นั้นเฮ็ดเสื่อม ผู้นี้เฮ็ดเสื่อม คือคนผิด สมมุติว่าก็เป็นธรรมดา ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น เขาเจ้าเฮ็ดผิด สมมุติว่าผิดจริงๆ ก็ช่างเถอะ จักห้าคน ในอีก 200,000 300,000 นี่ผิดเบิดเลยบ่ เหมือนกันทั้งหมดบ่ นั่นแหละ บ่ได้เหมือนกันทั้งหมด เพิ่นผิดจริง เพิ่นก็รับของเพิ่นเอง บ่ได้เกี่ยวกับเฮาเลย นั่นแหละจึงบอกว่าการเสพข่าวต่างๆ นั่นน่ะ ฟังไว้ ฟังไว้ซื่อๆ เฮาบ่ได้จะไปใส่อารมณ์อินไปนำเขาเด้ และให้หันเข้ามาเบิ่งตัวเอง เราเชื่อพระตถาคตนี่ เราเชื่อพระสัพพัญญู เราเชื่อความรู้ที่เป็นไปตามความเป็นจริงทุกอย่างหรือไม่ เชื่อพระปัญญาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้นำเอาความจริงออกมาแสดงให้พวกเราสัตว์ทั้งหลายได้รู้หรือไม่ นี่ สอบถามตัวเอง เข้าใจบ่นี่ เราเชื่อกรรมหมายถึงการกระทำของตนหรือไม่ เราเชื่อผลของกรรมคือการกระทำของตนหรือไม่ เราเชื่อว่าสัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรมหรือไม่ นี่ศรัทธาสี่ นี่แหละจึงว่าศรัทธาตถาคโต เป็นไปเช่นนั้น เฮาตรงนี้ต่างหากเป็นหัวใจนะ และบ่แม่นว่าไม่เชื่อไม่ศรัทธาจั่งซั้นจั่งซี้ เห็นเขาเว้าแนวนั้นแนวนี้ ก็เป็นเรื่องของเขา นั่นแหละ แต่ตะกี้ ถ้าสิพูดถึงนะ สมัยที่บ่ทันได้มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาเลยนี่ บ่ทันมีอุบัติขึ้นเลย มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว เที่ยวแสดงธรรม นำความจริงมาให้แต่ละคน แต่กี้เพิ่นลำบากขนาดใด เพิ่นฝ่าฟันขนาดใด แต่กี้คนเชื่อเป็นแนวแถวเดียวกันเบิด ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่ามีผู้สร้าง มีพระพรหมสร้างโลก มีพระเจ้าสร้างโลก มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล กรรม บ่ว่าสุข บ่ว่าทุกข์ ยากจนร่ำรวย ย่อมขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล นี่ คิดเบิ่งว่าพุทธเจ้าเฮาฝ่าจุดนี้ออกมาได้จั่งใด นั่นแหล้ว เพิ่นจึงนำความจริงออกมาให้เฮา ผู้อยู่ในสมัยพระพุทธเจ้าไปนิพพานเบิดบ่ บ่ เพราะเขาไม่กระทำตามต่างหาก ไม่กระทำตามความเป็นจริง ไม่กระทำตามตถาคต ไม่เป็นไปเช่นนั้น ฝืนธรรมชาติ ตถาคตคือธรรมชาติแห่งความจริงเด้ ตถาคต ไม่เป็นอย่างอื่น ต้องเป็นเช่นนี้เท่านั้น เนี่ย นั่นแหละครับว่าตถาคตก็ดี เขาบ่เชื่อ เขาบ่เฮ็ดตาม ก็บ่ได้เกี่ยวกันกับหนทางนั้น ทางนั้นยังเหมือนเดิม ตถาคตยังเหมือนเดิม ความเป็นเช่นนั้นยังอยู่เหมือนเดิม ความจริงอริยสัจยังประกาศอยู่เหมือนเดิม แต่คนความเห็นแก่ตัว อัตตาตัวตนบังเบิด บัง บ่กล้าเสียสละ ในความยึดมั่นถือมั่นน่ะ เสียสละหยัง ย้านเขาว่าบ่ดีบ้าง ย้านหลายๆอย่างแหละ นั่นแหละ คือบ่เสียสละความเห็นแก่ตัว คือบ่วางอัตตาตัวตนนั่นเอง และก็บ่พ้นจากทุกข์ ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่หั่นเอง พระตถาคตยังคงอยู่ ไม่ได้ตาย นั่นแหละ ธรรมะจึงบ่ตาย ตายนั่นเป็นธาตุวัตถุ เพิ่นอาศัยธาตุวัตถุนั้นเป็นกระบอกเสียงมาแสดง คิดเบิ่งว่าตะกี้แหม มีพระพุทธเจ้าผู้เดียว ฝ่าอยู่ผู้เดียวนี่แหม เป็นตาเงิดบ่ล่ะ ก็ยังสืบคงทนเสมอมาถึงตอนนี้ ถึงขณะนี้แหละ เฮาก็พิสูจน์ได้แล้ว ตถาคตเป็นแบบนี้ ตถาคตคือสิ่งนี้ ตถาคตคือความจริงอันนี้ เนี่ย ฉะนั้นบ่ได้เกี่ยวกับว่าไผสิศรัทธาเฮาหรือบ่ศรัทธาเฮาเด้ โอ้ย ศรัทธาเฮาแล้วเฮาสิบรรลุอรหันต์บ่ ก็บ่ บ่ศรัทธาเฮาบ่บรรลุบ่ ก็บ่ ขึ้นอยู่กับหนทางที่เฮาเดินไป ตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้า ขึ้นอยู่กับเฮา บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นเด้อ นั่นแหละ <coughs> พวกเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ เห็นแก่มี จั่งซี้ เขาก็พยายามจะเรียกว่าทำลาย แต่ว่ามันทำลายธรรมบ่ได้ดอก แม้ตัวเองของมันเอง มันก็เดินตามเส้นทางธรรม เมื่ออกุศลครอบงำ ความเห็นแก่ตัวครอบงำ ความที่อยากให้ผู้อื่นเชื่อตัวเองครอบงำ เลยหาวิธีมาเพื่อสิทำลายพุทธศาสนา ทำลายบ่ได้ หนทางนี้เขาเป็นหนทางของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นหนทางเฉพาะบุคคลที่จะต้องเดินไป และถึงบอกว่า เขาสิพยายามตีข่าวต่างๆ เพื่อให้เกิดความเสื่อม ธรรมเฮ็ดจั่งใดก็บ่เสื่อม เฮ็ดจั่งใดก็บ่เสื่อม แม้ตัวเขาเองก็ต้องเดินตามธรรมเหมือนกัน แต่เขาบ่รู้ซื่อๆ เดินตามเพราะว่าหยัง เดินตามเพราะว่าเขานั้นมีความอิจฉาริษยาก็ว่า เดินตามเพราะว่าเขานั้นเกิดมาแล้วนะ เขาก็ต้องแก่ เขาก็ต้องเจ็บ เขาก็ต้องป่วย พลัดพรากจากสิ่งที่รัก และสิ่งที่รักพลัดพรากจากเขา และเขาก็ต้องตาย นี่ไหม เขาก็เดินตามหนทางแห่งความจริงนี่ไหม เขาก็เดินตามอนิจจังทุกขังอนัตตาของเขาอยู่แล้ว แต่เขาบ่รู้ เห็นบ่ นิดเดียว แค่ความเห็น หมายถึง การทำความเห็นให้ถูกต้องตามความเป็นจริง เห็นตามความจริงแต่ว่าเขาเห็นผิดจากความเป็นจริงนั่น เขาคิดว่ามีผู้สร้างเขาคิดว่ามีผู้ดลบันดาล เขาบ่มี ความคิดที่สิ ถ้าว่าสร้างถ้าว่าดลบันดาล ไผก็ขอร้องอ้อนวอนเป็นไผก็สวดมนต์ขอเป็นคือบ่ร่ำบ่รวย คือยังมีความป่วยความเจ็บความปวดและความตายอยู่ คือบ่มีอิหยังป้องกันความตายได้เขาก็สวดเป็นขอร้องเป็น เทวดาทั้งใด เขาก็ฮู้จักคือบ่มีผู้ใดมาดลบันดาล ถ้ามีผู้ ที่สามารถดลบันดาลได้พระเจ้าสร้างโลก มันสร้างคนขาขาดมาเฮ็ดหยัง มันสร้างคนตาบอดมาเฮ็ดหยังมันสร้างให้ป่วยมาเฮ็ดหยัง สร้างให้มีหม่องอดอยากแห้งแล้งเฮ็ดหยังแสดงว่ามันบ่มีเมตตาพอ เห็นบ่ล่ะ เวลามันก็สิออกโตหรือแก้ตัวแทนพระเจ้าว่าเป็นบททดสอบ นั่นมันสิไปหั่นเด้ จังซั่นแหละนี่คือความไม่รู้ความอยากเอาชนะ แต่ว่าอาจสามารถชนะธรรมชาติความจริงอันประเสริฐได้ เกิดแล้วต้องแก่ เจ็บปวดป่วยและตาย นี่เขาบ่ฮู้ตรงนี้ เขาทุกข์เพราะว่าหยังทุกข์เพราะว่าความคิด ทุกข์เพราะว่ายึดในสิ่งที่ตัวเองคิด เห็นได้ยินได้ฟังได้รู้จดจำมาไม่ปล่อย ของพวกเขามันบ่ได้ยากเลยผู้ใดมีความเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น จบอยู่นี่ ถ้ายังเข้าไปยึดมันก็มีโตนั่นแหละก็ไปเกิดใหม่ ร่างกายนี่บ่รู้เรื่องเปลี่ยนร่างนั่นเปลี่ยนร่างนั่นเป็นหมามั่งเป็นหมูมั่ง เป็นไก่เป็นเป็ดมั่งขี้เข็บแมงงอดเป็นงูเขียวเกี่ยวกับปอม เป็นเต่าเป็นอูฐเป็นลาเป็นม้า เป็นไส้เดือนเป็นกิ้งกือ สารพัดแต่สิเป็นนกมั่ง ได้ร่างคนมั่ง ร่างนี้ก็สมมุติว่าคนซื่อเด้ จังซั่นแหละ ถ้าผู้ใดรู้แจ้งแทงตลอดโดยอริยสัจสี่และเหตุและปัจจัย ทั้งหลายที่เห็นแต่ของเองนั่นแหละเวียนว่ายตายเกิดผู้นั้นก็หยุดได้นั่นแหละ ว่าจิตเห็นจิตจิตเห็นจิตมันเป็นมรรคอ๋อกูสกัดกั้นทางมึงได้แล้ว มันก็หยุดอยู่แค่นั้นแหละ นั่นแหละจังว่า คำว่าศรัทธาเขายังบ่เข้าใจตัวเขาเอง เขาสิเอาอีหยังมายืนยันตัดสินผู้อื่นได้นะ บ่มีแนวมายืนยันตัดสินผู้อื่นได้ตัวเองก็ยังบ่เข้าใจศรัทธาแห่งตนเอง เฮาศรัทธาต่อความจริง ส่วนเขาศรัทธาเขาก็ว่าจริงเขา แต่ว่าสิ่งที่ว่าจริงของเขาเขาก็ยังพิสูจน์บ่ได้ พิสูจน์ว่าไสพระเจ้าอยู่ไสไสเทพเจ้าอยู่ไส ไสผู้ดลบันดาลนะ ที่ขอมาจนตายไปหลายๆรุ่นแล้วก็ยังบ่อาจสามารถ ที่จะเฮ็ดให้เจ้าของไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้นี่ เกิดมาแล้วก็แก่เจ็บตายเกิดมาแล้วเป็นหยังคือทุกข์ยากนะ เกิดมาแล้วทุกข์ยากเพราะว่าเป็นผลกรรมของเจ้าของเองเกิดมาแล้วรวยก็เป็นผลกรรมคือการกระทำของเจ้าของเอง นั่นเขาบ่ได้เชื่อตัวนี้ นั่นแหละ แต่ว่าก็เป็นเรื่องเฉพาะ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ต้องเป็นปัจจตัง พวกเฮาก็ทำตามของพวกเฮาเอง พวกเฮาเข้าไปรู้ของเฮาเอง แล้วเฮาสิเอาสิ่งที่เฮารู้โดยประสบการณ์ของเฮาเอง ไปยื่นไปยัดให้เขา ยื่นบ่ได้ยัดบ่ได้ บ่แม่นเสื้อผ้า นั่นแหละ สิ่งนี้เป็นรสแห่งธรรม เป็นความศิวิไลซ์ เป็นประสบการณ์ที่พวกเฮาต้องเข้าไปรู้ด้วยตนเอง นั่นแหละ เอา พอ
วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต